อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับธรรมศิลป์พระบ้านนะครับผม วันนี้ผมจะมาให้ชมนะครับ สายนครปฐมนะครับ เป็นของหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองนะครับ เป็นเต่านะครับ องค์นี้นะครับโหเงามากครับ องค์นี้เป็นพระศิวลีนะครับ เป็นเต่าพระศิวลีจัดสร้างเมื่อ สองห้าสามเจ็ด นะครับ เป็นพระกุครับ พระกุนะครับอ๋อพระกุนะครับ หลวงปู่หลิวได้จัดสร้างนะครับ แล้วก็ปลุกเสกเดี่ยวนะครับ องค์นี้ได้ไปช่วยสร้างนะครับ สร้าง สร้างนะครับ เอาไปใส่กุที่วัดผักชีครับ วัดห้วยผักชีนะครับผม จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็องค์นี้มาให้ชมกันนะครับ เป็นพระศิวลีนะครับ ก็จะสร้างประมาณ สามหมื่น สองหมื่น องค์ครับ สองหมื่น องค์ที่เอาไปเข้าในกุไว้นะครับ ก็กุแตกครับ เมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ กุแตกครับ องค์นี้จะจัดสร้างเป็นสองเนื้อนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงลมดำแบบนี้นะครับ ทองแดงลมดำนะครับ แล้วก็อีกเนื้อหนึ่งก็เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะครับ กะไหล่ทองก็ดูสวยครับ ดูดีขึ้นมา อันนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ รุ่นนี้เป็นน่าเก็บครับ รุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าน่าเก็บ ไม่แพ้รุ่นดังๆของหลวงปู่หลิวเลยครับ ความศรัทธานะครับ องค์นี้นี่สุดยอดครับ หลวงปู่หลิวขึ้นชื่อว่าสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ก็วัตถุมงคลก็สุดยอดเหมือนกันครับ แต่ละรุ่นที่เขาออกมานี่โห สุดสุดๆเหมือนกันครับ บางรุ่นนี่แตะเหยียบแสนเลยนะครับ เอามาชมเหรียญนี้ครับ เป็นศิวลีนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับ อ่ะ ผมให้ชมทางด้านหูเหรียญกันครับ ผม อันนี้ผม อ่ะ อันนี้ผมจะบอกตำหนินะครับ ก็มีของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ยังไม่มีเก๊ทำนะครับ เหรียญรุ่นนี้ แต่ก็ดูไว้ก็ไม่เสียหายครับ ให้ชมกันนะครับ ทางด้านนี้ครับหูเหรียญนะครับ จะออกเจาะเป็น ไม่ เจาะมีเนื้ออยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ไล่ลงมาครับเป็นยันนะครับ ข้างๆเป็น วัดห้วยผักชีครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ เต่าศิวลีนะครับ พระสีวลีมหาลาภนะครับ พญาเต่ารุ่น ศิวลีมหาลาภนะครับ สองห้าสามเจ็ดนะครับปีพศ องค์นี้จะ โดนนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่า ไม่มากครับ ถือว่าองค์นี้สวยนะครับ ทุกอย่างครบ นะครับ เรามาชมด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หูเหรียญนะครับจะออก ปิ้นๆนะครับ เจาะแบบปิ้นนะครับ แล้วก็ยันนะครับ ขาเต่านะครับ องค์นี้เป็นบล็อกสายฝนนะครับ ลองดูครับ เส้นนี้ติดคมชัดๆเลยครับ สวยงามมากครับ ผมให้ชม ด้านหลังนะครับด้านหลังเสร็จผมก็จะมาให้ชมทางด้านขอบตัดนะครับ หางเต่านะครับ มีบางจะมีบางองค์ที่แบบติดสวยๆคมๆครับก็มีครับ อันนี้ก็ แท้เหมือนกันครับแต่ ขอบเส้นขอบข้างๆครับไม่ไม่ติดนะครับ ด้านบนก็ไม่ติดนะครับ แบบนี้นะครับ ผมให้ชมทางด้านขอบตัดกันบ้างครับ อ่าแบบนี้นะครับ ขอบตัดจะออกมา กินครึ่งหนึ่งครับแล้วก็ขาดอีกครึ่งหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งครับ อ่าเห็นไหมครับ กินครึ่งหนึ่งแล้วก็ขาดครึ่งหนึ่งแล้วครับ ขอบตัดปีพศ สองห้าสามเจ็ดนะครับ ขอบตัดหูเหรียญนะครับ มาดูตำหนิกันบ้างครับ ว่าควรดูตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ ดูเลขสองครับ ผมจะ วงไว้ให้ดูนะครับ เลขสองจะมีขีด ขึ้นไปยันเส้นข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นไปยันเส้นข้างบนเลยนะครับ ก็ดู ง่ายๆครับตรงนี้ หานี้ครับ ขีดยันเส้นข้างบนนะครับ แล้วก็มาดูตรงเดียนนี้ครับอ่าเห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนแบบ เป็นหยดเป็นตุ่มครับ เห็นไหมครับ เป็นตุ่มนะครับ ถ้ามีแบบนี้ก็ รับประกันแท้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวหนังสือหนังสือครับแล้วก็ขาเตานะครับ ขาเตาจะเป็นแบบนี้ครับ ออกมาแบบ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ ขาเต่า หางเต่าคมๆแบบนี้นะครับ อ่าก็ มีเท่านี้นะครับของเต่าของหลวงปู่หลิวนะครับรุ่น พระสีวลีมหาลาภนะครับ ยังไง ท่านใดชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปนะครับได้หาพระ ดีๆนะครับหาความรู้ มาให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดหรือ บอกข้อมูลไม่ครบถ้วนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ